สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวย เช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมาคำนวณแนวทางหวยหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะ ทุกคนค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะ ทุกท่านค่ะ ทุกท่านค่ะสูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกแต่ละรอบนะคะถ้าท่านไม่ชอบให้ท่านดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันกับตัวเด่นล่ะค่ะทุกคนคะ แต่เลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ ทุกคนนำไปใช้ในแต่ละวันได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูวันที่ 17 ก่อนเนาะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ ค่อยไปต่อวันที่ 18 นะคะ ทุกท่านคะ วันที่ 17 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 3 และ 4 เด่นรอบบ่าย 1 และ 8 นะคะ ทุกคนรอบเช้าบนมา 7 6 4 ล่าง 6 5 นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ เด่นรอบเช้ามา 4 นะคะ ทุกคนคู่ 4 6 6 4 ใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องจงไว้ให้เป็นออกค่ะ จับแต่ 4 7 นะคะ ทุกคนเด่นมา 4 นะคะ รอบเช้าวันนี้รอบเช้าเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ ทุกคนรอบบ่ายใจให้ 1 และ 8 พี่น้องเอ้ยควรเอ้ยมาเด้อนะคะ ทุกคน บนมา 0 6 1 ล่าง 18 วันนี้มาตรงๆนะคะ ทุกคนเข้าคู่ 18 แล้วก็เข้า 16 61 นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ 1 มา 2 เด้งนะคะ ทุกคนรอบบ่ายเนาะพี่น้อง วันนี้เลขเด่นประจำวัน 7 กับ 2 หลุดนะคะ ทุกคนห้าง VIP เนาะค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะทุกคนลุ้นต่อวันที่ 18 นะคะ วันที่ 18 ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขๆหมันๆสุผู้สุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาคู่ใดก็ขอให้เขาทุกคู่นะคะ แต่ว่าชอบคู่ไหนก็อย่าลืมไปกลับด้วยทุกคู่เนาะทุกคน เรามาดูนะคะ เด่นรอบเช้าใจคำนวณได้อยู่ที่ 0 และ 3 นะคะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 05 06 01 07 04 03 3 นะคะ 33 35 36 31 37 34ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่5และ3วันนี้3เบิ้ลนะคะ ทุกคนจะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่า เราค่อยไปดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ว่า FC ทุกท่านชอบไหมนะคะ5ค่ะ50 53 51 56 58 54ค่ะทุกคน3นะคะ30 33 36 31 38 39นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนคะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ0 3 5 3สำหรับคู่ตัวเด่นที่ใจจะจับให้นี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นให้รอดูท้ายคลิปใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะทุกคน มาดูค่ะ05 03นะคะเด่นรอบเช้า3นะคะ33 35 5รอบบ่าย50 53 3ก็30 33นะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะสำหรับเลข1และเลข6นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนนำไปใช้ได้เลยนะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่0และ3เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น01 06นะคะทุกคน ไม่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้องมือนี้นะคะทุกคน3ค่ะ31 36 5กับ3รอบบ่ายนะคะและ1เด่นประจำวัน1กับ6เป็น51 56เป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบไหมคะชอบก็ตามนะคะทุกคนไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะ3ค่ะ31 36ประมาณนี้นะคะทุกท่านคะ ถ้า FC ท่านไหนชอบคู่นอกเหนือจากคู่ตัวเด่นก็สามารถเลือกได้เลยนะคะหรือจะจับใหม่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนค่ะค่ะทุกท่านคะสำหรับหวยหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ